ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ มีคนถูกเลขมาแล้วกว่า 10 ล้าน พร้อมเผยเลขงวดล่าสุด คนแห่เลี้ยงหมูกระทะ ผีไร้ญาติ หลังมีคนถูกเลขกว่า 10 ล้าน พร้อมเผยเลขงวดล่าสุด เมื่อวันที่ 30 สิงหาคม 2565 ที่สุสานไตรคุณธรรม ชลบุรี เลขที่ 25/1 หมู่ 2 ตำบลหนองลี อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี มีกลุ่มนักธุรกิจจากร้านหมูกระทะชื่อดัง และเจ้าของธุรกิจหลายแห่งในจังหวัดชลบุรี พร้อมลูกน้องและกลุ่มนักเสี่ยงโชค ต่างช่วยกันย่างหมูกระทะกว่า100ชุด ให้ดวงวิญญาณกว่า 5,000 ดวง หรือผีไม่มีญาติรับประทาน แถมยังตำส้มตำกันสดๆข้างหลุม รวมทั้งตักไอศครีมวางไว้บนหลุม โดยมีการแต่งตัวสวยงามอีกด้วย จากการสอบถามนางสาวภูวินทา มิ่งโอโล อายุ 44 ปี เจ้าของร้านหมูกระทะ และยังมีธุรกิจหลายอย่าง กล่าวว่า ตนและน้องๆ กว่า 30 คนมาทำบุญให้กับผีไร้ญาติ เพราะอยากให้ดวงวิญญาณอิ่มหนำสำราญ แล้วอยากพาน้องๆ มาขอเลขเด็ด หลังจากเคยได้ข่าวว่ามีนักธุรกิจมาเลี้ยงแล้วประสบความสำเร็จ บางคนถูกหวยแล้วรวม 10 กว่าล้านบาท หลังจากนางสาวภูรินทากล่าวเสร็จ ได้จุดธูปเชิญดวงวิญญาณมารับประทานอาหารของที่นำมาทำบุญ แถมยังมีสาวสองแต่งกายคล้ายนางรำคอยจุดธูปปักตามอาหารอีกด้วย หลังจากรอธูปหมดดอก ถึงเวลาที่นักเสี่ยงโชครอคอย มีการจุดประทัด ซึ่งบรรดานักเสี่ยงโชคต่างเข้ามาส่องเลขหางประทัด ได้แก่เลข 112 และเลข 35 หลายคนบอกว่าจะนำเลขนี้ไปเสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 1 กันยายน 65 นี้ต่อไป ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ